สวัสดีครับ รายการข่าวสดสายตรงจาก Voice of America ภาคภาษาไทย ออกอากาศทั้งภาพและเสียงจากกรุงวอชิงตันนะครับ วันนี้วันศุกร์ที่ สอง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามเวลาประเทศไทย มีผมรัตพลอ่อนสนิทและคุณเยี่ยมยุทธสุทธิฉายาร่วมกันดำเนินรายการวันนี้นะครับ หัวข้อข่าวที่น่าสนใจมีดังนี้ ไบเดนออกคำสั่งลงโทษชาวอิสราเอลในเวสต์แบงก์ สี่ ราย และจับตาสถานการณ์เลบานอนกับอิสราเอลว่าสงครามนั้นอาจจะปะทุขึ้นหรือไม่ แม้ไม่มีใครอยากให้เกิด ขณะที่ผู้นำ อี ยู ไฟเขียวจัดสรรงบ ห้าหมื่น ล้านยูโรให้กับยูเครน เรื่องราวเกี่ยวกับไทยนะครับ สื่อนอกตามข่าวก้าวไกลถูกฟ้องยุบพรรค และอัปเดตสถานการณ์วงร็อกรัสเซียในประเทศไทยที่ถูกขับออกจากไทยนั้นเป็นอย่างไรเรามีรายละเอียด ท้ายรายการวันนี้ครับ ใครค้นเพลง Taylor Swift บน TikTok ไม่เจอ ไม่ต้องสงสัยนะครับ เพราะว่าค่ายเพลงดังนั้นจ่อดึงผลงานศิลปินออกจากแพลตฟอร์มนี้ ทั้งหมดในรายการข่าวสดสายตรงวันนี้ครับ คุณเยี่ยมยุทธครับข่าวแรกนะครับ
ครับ
จะไปตามกันถึงเรื่องที่ไม่น่าจะค่อยเกิดขึ้นบ่อย ซึ่งก็คือสหรัฐลงโทษชาวอิสราเอล เรื่องราวเป็นอย่างไรบ้างครับ
คนที่อยู่ในเวสต์แบงก์ก่อเหตุเผารถและก่อความเสียหายต่อชุมชนเบดูอินขนาดเล็กๆจนมีผู้ที่ต้องอพยพออกจากพื้นที่ด้านเจค ซัลลิแวนที่ปรึกษาด้านความมั่นคงแห่งชาติสหรัฐกล่าวในแถลงการณ์ว่าความรุนแรงที่เกิดขึ้นเป็นภัยคุกคามที่สำคัญต่อสันติภาพความปลอดภัยและความมั่นคงในเวสต์แบงก์อิสราเอลและภูมิภาคตะวันออกกลางและคุกคามสิ่งที่เป็นผลประโยชน์สหรัฐด้านความมั่นคงแห่งชาติและนโยบายต่างประเทศ ด้านนายกรัฐมนตรีอิสราเอลเบนจามินเนทันยาฮูกล่าวประณามการลงโทษของสหรัฐในครั้งนี้ครับโดยระบุว่าผู้ที่เข้าไปอยู่ในเขตเวสต์แบงก์ส่วนใหญ่เป็นประชาชนที่ทำตามกฎหมายพวกเขาจำนวนมากกำลังต่อสู้ในฐานะทหารเกณฑ์และกำลังพลสำรองเพื่อปกป้องอิสราเอลครับคุณรัฐพล
ครับก็เป็นเหตุการณ์นะครับในสงครามอิสราเอลฮามาสและปฏิกิริยาของสหรัฐที่ไม่ค่อยจะเกิดขึ้นนะครับมีการลงโทษอิสราเอลซึ่งเป็นพันธมิตรที่สำคัญที่สุดของอเมริกาประเทศหนึ่งในตะวันออกกลางนะครับวันนี้ได้ฟังเรื่องตะวันออกกลางกันจุกๆนะฮะเราอยู่กันครึ่งชั่วโมงเต็มวันนี้นะครับผมกับคุณเยี่ยมยุทธก็ต้องตามด้วยเรื่องกาซาแน่นอนนะครับอิสราเอลนั้นเปิดเผยในวันพฤหัสบดีนะครับว่าทหารของตนนั้นเดินหน้าทำการรบกับกองกำลังฮามาสทั่วกาซานะครับและได้สังหารนักรบของกลุ่มติดอาวุธดังกล่าวไปหลายสิบคนในพื้นที่ทางตอนกลางและทางตอนเหนือส่วนทางใต้คุณผู้ชมก็มีการโจมตีทางอากาศที่เมืองคานยูนิสด้วยนะครับ
ใช่ครับ
การสู้รบระหว่างสองฝ่ายยังคงเดินหน้าต่อไปในช่วงที่ผู้แทนการเจรจาข้อหยุดยิงใหม่นั้นคงรอ คำอธิบายและรายละเอียดต่างๆที่มาจากทั้งอิสราเอลและฮามาสเพื่อที่จะให้มีการพักรบชั่วคราวและให้มีการปล่อยตัวประกันที่ยังอยู่ในมือของกลุ่มติดอาวุธในกาซาอยู่นะครับ รายงานข่าวระบุว่าร่างข้อเสนอการหยุดยิงรอบใหม่นี้เกิดขึ้นจากการประชุมที่ปารีส
We are Prime Minister is during the week.
ซึ่ง มีเจ้าหน้าที่จากหลายประเทศนะครับคือสหรัฐ
We are here to haunt him
อิสราเอลกาตาร์และอียิปต์
and to remind him
ร่วมหารือกันใน ต้นสัปดาห์
his job right now is to bring home
แต่ฝ่ายฮามาสนั้น
nothing else.
น่าจะมี ส่วนร่วมในการเจรจาด้วยนะครับเพราะว่า
Israel has said operation in Gaza is aimed at eradicating Hamas
คาดกันว่า
and returning all of the hostages taken when gunmen from Islamist group attacked Israeli communities on October seventh,
อิสมาอิลฮา นิเย ผู้นำฮามาสจะเดิน ทางไปที่ กรุงไคโร ของอียิปต์เพื่อหารือรายละเอียดใน
killing twelve hundred people and taking two hundred forty captives.
แผนนี้ด้วยนะครับ เมื่อวันพุธนะครับผู้สื่อข่าวสอบถามไปยังจอห์นเคอร์บี้
More than forty-five thousand Palestinians have been killed
โฆษก สภาความมั่นคงของทำเนียบขาวนะครับระหว่างการแถลงข่าวเกี่ยวกับความคืบหน้าการเจรจาข้อหยุดยิงและได้รับคำตอบว่ายังไม่มีข้อสรุปนะครับ
since Israel.
และเมื่อถูกถามนะครับว่าการหยุดยิงครั้งใหม่นี้จะมีรายละเอียดและระยะเวลานานเท่าใดนะครับเคอร์บี้ก็เปิดเผยครับว่าน่าจะยาวกว่าที่เกิดขึ้นเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่มีการพักรบไปหนึ่งสัปดาห์คุณผู้ชมคงจะจำได้นะครับมาดูตัวเลขกันสักนิดหนึ่งนะครับถึงความเสียหายที่เกิดขึ้นทั้งชีวิตและทรัพย์สินนะครับ นอกจากตัวเลขผู้เสียชีวิตจากสงครามที่ปะทุขึ้นมาตั้งแต่ฮามาสโจมตีอิสราเอลโดยไม่ทันตั้งตัวเมื่อวันที่เจ็ดตุลาคมซึ่งกระทรวงสาธารณสุขกาซาภายใต้การบริหารของฮามาสบอกว่า ผู้เสียชีวิตเนี่ยอยู่ที่ราว สองหมื่นหกพันเก้าร้อย คนแล้วนะครับเกือบ สองหมื่นเจ็ดพัน นะครับ หน่วยงานด้านการให้ความช่วยเหลือมนุษยธรรมแก่ชาวปาเลสไตน์ของสหประชาชาติเปิดเผยนะครับว่ามีประชาชนอีกประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่นสี่พัน คนที่ลงทะเบียนขอรับความช่วยเหลือแล้วพร้อมๆกับเดินทางอพยพหนีภัยไปยังพื้นที่ริมชายฝั่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียนด้วยนะครับสำหรับประชากรที่ตอนนี้กลายเป็นผู้พลัดถิ่นนะเขาบอกว่าอยู่ที่ราว เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของประชากรกาซาซึ่งมีอยู่ สอง ล้านกว่าคนคุณคุณเยี่ยมยุทธ
ครับ
อีกเรื่องหนึ่งนะครับเราจะพากันไปที่ สงครามที่เป็นแรงกระเพื่อมนะต่อเนื่องจากความขัดแย้งอิสราเอลฮามาสเจ็ดตุลาคมตอนนี้เนี่ย พบว่ามีการต่อสู้กันนะครับตามตะเข็บชายแดนอิสราเอลกับประเทศเลบานอนนะครับก็เป็นอีกคู่กรณีหนึ่งตอนนี้เป็นที่จับตามองอย่างมากคุณผู้ชมว่าปมความขัดแย้งนี้จะกลายเป็นสงครามเต็มรูปแบบหรือไม่และเป็นสงครามที่คู่ขนานไปกับการสู้รบในฉนวนกาซานะครับคำถามก็คือเงื่อนไขในพื้นที่จะมีผลอย่างไรต่อความตึงเครียดนี้และทั้งสองฝ่ายซึ่งคืออิสราเอลและเลบานอนนั้นมีความพร้อมแค่ไหนหากเกิดสงครามขึ้นจริงๆครับคุณเยี่ยมยุทธมีรายงานพิเศษนะครับจากสำนักข่าว เอ พี มานำเสนอครับ
ครับคุณรัตพลนับตั้งแต่สงครามอิสราเอลฮามาสเริ่มต้นขึ้นเนี่ยคู่ขนานแทบจะทันทีครับก็คือการสู้รบระหว่างกองกำลังเฮสบอลเลาะห์ในเลบานอนและกองทัพอิสราเอลที่ชายแดนจุดแดนต่อแดนระหว่างอิสราเอลและเลบานอนซึ่งก็ค่อยๆทวีความตึงเครียดขึ้นครับเพราะว่ามีทั้งการแลกหมัดยิงข้ามฝั่งกันด้วยจรวดการทิ้งระเบิดเลยครับรวมถึงปฏิบัติการของอิสราเอล
ครับ
ที่รุกล้ำเข้าไปในเลบานอนที่ปลิดชีพแกนนำของกองกำลังเฮสบอลลาและฮามาส ซึ่งทำให้ทั้งหมดทั้งมวลนะครับทำให้มีผู้เสียชีวิตแล้วมากกว่าสองร้อยรายในฝั่งเลบานอนโดยจำนวนมากเป็นนักรบกลุ่มเฮสบอลลาและมีคนในอิสราเอลถูกสังหารไปแล้วสิบแปดรายครับแล้วก็มีผู้คนรวมทั้งสองฝั่งทั้งอิสราเอลและเลบานอนหลายหมื่นรายที่ต้องพลัดพรากจากถิ่นที่อยู่จนทำให้กลายเป็นแนวรบที่น่าจับตามองว่าจุดนี้จะกลายเป็นสงครามเต็มรูปแบบหรือไม่ ถามว่าอิสราเอลและเลบานอนเคยรบกันหรือไม่ก็ต้องตอบว่าเคยนะครับ สงครามสองของสองประเทศครั้งล่าสุดเกิดขึ้นเมื่อปี สองพันหก
อืม
เป็นเวลา หก ปีหลังจากอิสราเอลถอนกำลังออกจากภาคใต้ของเลบานอนครับครั้งนั้นกองกำลังเฮสบอลลาได้บุกข้ามแดนเข้าไปจับกุมฐานอิสราเอลสองนายแล้วก็สังหารผู้คนอีกหลายคนทำให้รัฐบาลเทลอาวีฟตอนนั้นตอบโต้ด้วยการโจมตีทางบกและทางอากาศเต็มรูปแบบเพื่อเข้าช่วยตัวประกันและทำลายกลุ่มเฮสบอลลาซึ่งก็ไม่ประสบความสำเร็จ
ครับ
สงครามครั้งนั้นจบลงด้วยข้อตกลงขององค์การสหประชาชาติครับที่เรียกร้องให้อิสราเอลถอนกำลังออกจากพื้นที่ของเลบานอนรวมถึงเขตปลอดทหารบริเวณชายฝั่งเลบานอนด้วย แต่ว่าแม้พื้นที่นั้นนะครับจะมีการนำกองกำลังรักษาสันติภาพของ ยู เอ็น เข้าไปในพื้นที่แต่ว่าปฏิบัติการของกลุ่มเฮสบอลลาก็ยังดำเนินต่อไปนอกจากนั้นเลบานอนก็อ้างว่าอิสราเอลก็ยังบินล้ำเข้ามาในน่านฟ้าอยู่เหมือนเดิมนะครับ ที่ผ่านมาพอกลับมาในช่วงปัจจุบันนะครับบุคคลระดับนำในอิสราเอลทั้งจากฝั่งทหารและฝั่งการเมืองได้เตือนกลุ่มเฮสบอลลาว่าสงครามจะยิ่งมีแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นหากกลุ่มนักรบนี้นะครับซึ่งได้รับการสนับสนุนจากอิหร่านไม่ยอมถอนกำลังออกจากพื้นที่ชายแดน ด้านผู้นำของกลุ่มเฮสบอลลาฮัสซันนัสราลาออกมาเตือนว่าอิสราเอลอาจจะต้องเจอกับการต่อสู้ที่ไม่มีขีดจำกัดหากว่าเกิดสงครามขึ้น นอกจากนั้นเจ้าหน้าที่เลบานอนยังกล่าวกับสำนักข่าว เอ พี ด้วยนะครับว่า เฮสบอลลาปฏิเสธข้อเสนอของสหรัฐให้ถอยทัพห่างออกจากชายแดนและจะไม่ยอมรับข้อเสนอหยุดยิงใดๆจากอิสราเอลหากไม่มีการหยุดยิงในกาซาเสียก่อน
ครับ
ครับ ด้านแนวโน้มครับก็มีข้อความจากแอนเดรียเทเนติโฆษกกองกำลังรักษาสันติภาพของ ยู เอ็น ในพื้นที่ตอนใต้ของเลบานอนกล่าวว่าไม่มีฝ่ายใดอยากให้สงครามเกิดขึ้นแต่ว่าการประเมินที่ผิดพลาดก็อาจจะทำให้ความขัดแย้งขยายวงและยากที่จะควบคุมครับคุณรัตพล
ครับ
ไปดูความพร้อมของคู่กรณีระหว่างอิสราเอลและเลบานอนนะครับในแง่ความพร้อมวิกฤตเศรษฐกิจที่กินเวลา สี่ ปีผนวกกับการโอบรับผู้ลี้ภัยจากซีเรียมากกว่า หนึ่ง ล้านคนมาไว้ในเลบานอนก็ทำให้โครงสร้างพื้นฐานภายในซึ่งรวมถึงกองทัพด้วยนะครับมีความเปราะบางแต่ก็มีการเตรียมพร้อมแผนฉุกเฉินสำหรับสงครามเอาไว้เช่นกันตั้งแต่ปลายเดือนตุลาคมปีที่แล้วและประเมินว่าจะต้องมีประชาชนต้องพลัดถิ่นถึง หนึ่ง ล้านคนเป็นเวลา สี่สิบห้า วันครับ โดยตลอดเวลาสี่เดือนที่ผ่านมานี้ก็พูดถึงบทบาทของกองทัพเลบานอนนะครับยังไม่มีบทบาทในการสู้รบและในสงครามเมื่อปี สองพันหก เนี่ยก็ตอนนั้นก็ไม่ได้เข้ารบอย่างเต็มที่จึงยังคงมีคำถามว่ากองทัพจะมีปฏิกิริยาอย่างไรหากอิสราเอลประกาศสงครามกับกลุ่มเฮสบอลลาในพื้นที่เลบานอนจริงๆนะครับ ด้านดีนาอารักจีจากบริษัทประเมินความเสี่ยงในสหราชอาณาจักรที่ชื่อว่า Control Risk ระบุว่ากองทัพอากาศเลบานอนก็ไม่มีงบประมาณมากพอครับจะทำให้เขี้ยวเล็บทางอากาศนั้นล้าสมัยและไม่มีกำลังเพียงพอ
ครับ
ในขณะเดียวกันกลุ่มเฮสบอลลาไม่มีสัญญานุภาพเรื่องนี้เช่นกัน ไปดูที่อิสราเอลกันนะครับอิสราเอลได้อพยพคนออกจากชายแดนตอนเหนือแล้วมากกว่า หกหมื่น คนแต่หากเกิดสงครามขึ้นจริงๆนะครับจรวดและขีปนาวุธจากเลบานอนก็สามารถโจมตีถึงทุกพื้นที่ในอิสราเอลได้อยู่ดี ด้านออนามิสราฮีจากสถาบันคลังความคิด Institute for National Security Studies ในอิสราเอลระบุว่ากลุ่มเฮสบอลลามีจรวดและขีปนาวุธราว หนึ่งแสนห้าหมื่น ถึง สองแสน ลูกอันนี้ก็มากกว่าฮามาสถึง ห้า เท่าและมีความแม่นยำมากกว่าด้วยนะครับ แต่ว่าในแง่ความพร้อมต่อการโจมตีก็ต้องบอกว่าประชาชนของอิสราเอลมีจุดหลบภัย ที่จะหลบการโจมตีจากระเบิดและจากจรวดพร้อมกว่าเลบานอนนะครับนอกจากนั้นก็ยังมีระบบป้องกันขีปนาวุธที่รู้จักกันในชื่อของ Iron Dome ป้องกันน่านฟ้าอยู่ด้วยนะครับแต่ว่ารายงานจากรัฐบาลเมื่อปี สองพันยี่สิบ ระบุว่าประชาชนหนึ่งในสามไม่สามารถเข้าถึงหลุมหลบภัยได้อย่างง่ายดายขณะที่ Iron Dome ถ้าเจอการโจมตีจากจรวดจำนวนมากเนี่ยก็อาจจะไม่ไหวเหมือนกัน ไปดูที่เลบานอนนะครับเลบานอนนี้ไม่มีโครงสร้างพื้นฐานสำหรับป้องกันการโจมตีจากระเบิดหรือจรวดอย่างที่อิสราเอลมีและถึงมีก็ไม่สามารถป้องกันความเสียหายจาก bunker buster ซึ่งเป็นระเบิดของอิสราเอลที่ออกแบบมาทำลายหลุมหลบภัยนะครับ แล้วก็ถ้า ประเมินจากคำพูดของนายกอิสราเอลเบนจามินเนทันยาฮูที่บอกว่าจะทำให้เบรุตเป็นกาซาก็มีความเป็นไปได้ว่าเลบานอนอาจจะต้องเจอกับการโจมตีขนาดใหญ่ที่จะทำลายโครงสร้างพื้นฐานและสังหารคนอีกเป็นหลายพันคนนะครับ ท้ายที่สุดสำนักข่าว เอ พี ระบุว่าหากสงครามเกิดขึ้นจริงก็มีแนวโน้มว่าจะเป็นการสู้รบในหลายแนวรบจากทั้งพันธมิตรของอิหร่านอย่างซีเรียอิรักและเยเมนนอกจากนั้นก็มีความเป็นไปได้ที่พันธมิตรของชาติคู่สงครามนะครับอย่างอิหร่านและสหรัฐจะเข้ามามีบทบาทในแนวรบตรงนี้โดยตรงเช่นกันครับคุณณัฐพล
ขอบคุณมากครับคุณเยี่ยมยุทธฟังดูแล้วข่าวนี้เนี่ยได้ข้อมูลด้านอาวุธนะของอิสราเอลแล้วก็
ครับ
ถามถามจริงๆว่ามีโอกาสที่จะเกิดสงครามแบบขยายวงกว้างหรือไม่เนี่ย เราก็ได้เห็นสัญญาณของการเตรียมตัวของทั้งสองฝ่ายนะครับเอาละครับจากสงครามในตะวันออกกลางนะอย่าลืมนะมันมีสงครามอีกส่วนหนึ่งก็คือ ระหว่างรัสเซียนะกับยูเครนนะครับ ข่าวล่าสุดนะครับก็คือเป็นเรื่องของความช่วยเหลือต่อยูเครนคุณผู้ชม ผู้นำสหภาพยุโรปนะครับก็ตกลงเป็นเอกฉันท์นะฮะที่จะอนุมัติจัดสรรงบ ห้าหมื่น ล้านยูโรคิดเป็นเงินดอลลาร์ก็คือ ห้าหมื่นสี่พัน ล้านดอลลาร์สนับสนุนยูเครนนะครับหลังจากที่แผนนี้เคยถูกคัดค้านจากฮังการีเมื่อก่อนหน้านี้นะครับประธานสหภาพยุโรปชาลส์มิเชลแสดงความยินดีต่อการบรรลุข้อตกลงนี้นะฮะและบอกว่า อี ยู นั้นกำลังทำหน้าที่เป็นผู้นำและแสดงความรับผิดชอบในการสนับสนุนยูเครนโดยทราบดีว่ามีอะไรเป็นเดิมพันอยู่นะฮะมิเชลโพสต์ข้อความแถลงการนี้บนสื่อสังคมออนไลน์ X นะครับและหลังจากทราบข่าวคุณผู้ชมประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ของยูเครนก็แสดงความยินดีต่อการลงมติเป็นเอกฉันท์ของผู้นำ อี ยู เซเลนสกี้บอกด้วยว่านี่คือการพิสูจน์ให้เห็นถึงความมีเอกภาพอันแข็งแกร่งใน อี ยู ด้วยนะครับ ผู้นำยูเครนระบุในโพสต์ทางสื่อ X ว่าการสนับสนุนทางการเงินอย่างต่อเนื่องของ อี ยู ให้กับยูเครนนั้นจะเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับความมั่นคงทางการเงินและทางเศรษฐกิจในระยะยาวซึ่งมีความสำคัญไม่น้อยไปกว่าความช่วยเหลือทางทหารนะครับ ขณะเดียวกันนะครับเดมิโทร คูเลบารัฐมนตรีต่างประเทศยูเครนกล่าวว่าข่าวนี้เนี่ยแสดงให้เห็นว่าการที่มีคนพูดว่าแรงสนับสนุนภายใน อี ยู ต่อยูเครนนั้นเริ่มอ่อนแรงลงเขาบอกไม่เป็นจริงข่าวนี้เนี่ยปฏิเสธความคิดเหล่านั้นทั้งสิ้นเลยนะครับและบอกว่าหวังว่าประธานาธิบดีปูตินของรัสเซีย ที่จะเอาชนะความแน่วแน่นี้เป็นเรื่องยากจริงๆนะครับ ข้อสรุปของ อี ยู ในครั้งนี้เป็นพัฒนาการที่แตกต่างไปจากการประชุมสุดยอดเมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้วซึ่งฮังการีออกเสียงวีโต้ฮะ เมื่อเดือนธันวาคมฮังการีออกเสียงวีโต้แผนส่งมอบความช่วยเหลือ ห้าหมื่นสี่พัน ล้านยูโร ตอนนั้นวางแผนว่าเกลี่ยเป็นระยะเวลา สี่ ปีให้กับยูเครนนะฮังการีแย้งว่าอะไรคุณผู้ชมฮังการีบอกว่าเงินก้อนดังกล่าวนั้นไม่ควรนำมาจากงบประมาณของทางกลุ่มเพราะว่า อี ยู นั้นไม่ได้เป็นได้ไม่ได้มียูเครนเป็นสมาชิกนะครับแม้ว่าสมาชิกที่เหลืออยู่ ยี่สิบหก ประเทศนั้นออกเสียงสนับสนุนแผนดังกล่าวก็ตามนะ วี โอ เอ ไปถามความเห็นนักวิเคราะห์คุณเยี่ยมยุทธ
ครับ
ลูอิจิ สกาซิเอรีนะครับจาก Center for European Reform บอกเรานะว่างบที่ อี ยู อนุมัติมานี้มีความสำคัญอย่างมากสำหรับยูเครนตราบที่สงครามยังดำเนินอยู่และจะต้องเป็นงบประมาณที่มีการเบิกจ่ายอย่างคล่องตัวแต่ไม่ได้มีจุดมุ่งหมายที่จะเสริมเพิ่มสรรพกำลังทางทหารให้กับยูเครนเพราะนั่นหมายถึงงบที่ต่างไปอีกก้อนหนึ่งที่ฮังการีคัดค้านอยู่และอาจจะมีหรือไม่ในลำดับต่อไปก็ยังคงเป็นคำถามนะครับส่วนอีกคนหนึ่งเป็นนักวิชาการนะฮะลีอาน่าฟิกส์จาก Council for Foreign Relations ที่กรุงวอชิงตันนะบอกว่าฮังการีปฏิเสธที่จะร่วมดำเนินการมาตรการลงโทษรัสเซียตั้งแต่ตอนต้นฮังการีนั้นยังได้ปฏิเสธที่จะส่งอาวุธให้ยูเครนและฮังการีก็ปฏิเสธที่จะอนุมัติสถานภาพผู้มีสิทธิสมัครเป็นสมาชิก อี ยู จนกว่าจะรับสิ่งที่ตนเองต้องการถามว่าสิ่งที่ฮังการีต้องการคืออะไรนะครับฟิกซ์บอกนะบอกว่า อี ยู เนี่ยมีเงินก้อนหนึ่งที่อายัดไว้นะของฮังการีหลักหมื่นล้านก็อยากจะให้คลี่เงินนี้ออกมาให้เบิกจ่ายได้นะครับและ อี ยู ยังระงับเงินอีกจำนวน สองหมื่นสี่พัน ล้านดอลลาร์ที่ฮังการีต้องการเอาไว้ด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็คือเรื่องของสถานการณ์ด้านประชาธิปไตยในฮังการีที่เสื่อมถอยลงนั่นเองนะครับเอาละครับคุณผู้ฟังกำลังอยู่ในรายการข่าวสดสายตรงกับ Voice of America ภาคภาษาไทยนะฮะเมื่อวานนี้ฮะ
ครับ
คุณเยี่ยมยุทธคุยกับเพื่อนบอกทำไมเดือนมกราคมนี้มันถึงนานเหลือเกินนะ
นั่นน่ะสิครับ เป็นอย่างนั้นไปได้ยังไง
กว่าจะข้ามผ่านมาวันนี้เราเพิ่งวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่กรุงวอชิงตันนะก็ถือเป็นโอกาสพูดถึงวันแห่งความรักแล้วกันเราจะมีสารคดีที่เกี่ยวข้องกับความรักแต่เป็นความรักที่ลึกซึ้งนะครับแล้วก็อยู่ในบรรยากาศของสงครามรัสเซียยูเครนนะครับเป็นเรื่องราวที่เราถ่ายทำในหลายประเทศนะครับเรื่องนี้มีชื่อว่าอะไรและรายละเอียดเป็นอย่างไรรอฟังจาก วี โอ เอ ไทยนะครับสารคดีชิ้นโบแดงสำหรับปี สองพันยี่สิบสี่ ตอนนี้พักสักครู่เดียวครับโอ้ไปสถานที่ความขัดแย้งไปสงครามมาหลายแห่งกลับมาที่บ้านเราบ้างคุณเยี่ยมยุทธ
ครับ
เป็นอย่างไรบ้างข่าวที่เกี่ยวข้องกับไทยที่สื่อนอกเนี่ยยังคงจับตามอง
ตอนนี้ก็เป็นประเด็นจับตามองก็คือเรื่องของการเมืองครับคุณรัตพล
ครับ
สื่อต่างประเทศหลายแห่งยังคงติดตามความเคลื่อนไหวทางการเมืองไทยที่เกี่ยวข้องกับกรณีที่พรรคก้าวไกลเพิ่งถูกศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งให้ยุติการรณรงค์ผลักดันให้มีการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อย สิบสอง แล้วก็มีดาบสองนะครับที่มีนักร้องเริ่มไปยื่นคำร้องให้ยุบพรรคการเมืองพรรคนี้ครับ สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่านายเรืองไกรลีกิจวัฒนะสมาชิกพรรคพลังประชารัฐคือผู้ที่ยื่นฟ้องพรรคก้าวไกลต่อคณะกรรมการจัดการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.ในวันพฤหัสบดีโดยกกต.จะพิจารณาคำร้องนี้ก่อนที่จะตัดสินใจว่าจะส่งต่อให้กับศาลรัฐธรรมนูญเพื่อทำการตัดสินหรือไม่ต่อไป ส่วนสื่อบลูมเบิร์กก็รายงานว่านายธีรยุทธสุวรรณเกษรทนายความอิสระก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ยื่นเรื่องในแบบเดียวกันต่อกกต.เพื่อพิจารณายุบพรรคก้าวไกลและตัดสิทธิ์ทางการเมืองของกรรมการบริหารพรรคเป็นเวลาสิบปีด้วยครับ ด้านณพลจาตุศรีพิทักษ์นักรัฐศาสตร์จาก Yusof Ishak Institute ในสิงคโปร์ให้ความเห็นว่าในระยะยาวนั้นหากศาลตัดสินยุบพรรคก้าวไกลก็จะเป็นแรงสะท้อนกลับที่สร้างความเสียหายอย่างมากให้กับทั้งพรรคและสมาชิกพรรคแม้ว่าอุดมคติและการเคลื่อนไหวของพรรคก้าวไกลที่เป็นปัจจัยผลักดันให้พรรคได้ชัยชนะในการเลือกตั้งจะคงอยู่ต่อไปก็ตาม ขณะเดียวกันครับสถานีโทรทัศน์ Australian Broadcasting Corporation หรือว่า เอ บี ซี ของออสเตรเลีย ก็ระบุว่า Human Rights Watch อันนี้เขารายงานจาก Human Rights Watch นะครับที่ชี้ว่าภายใต้สภาพการที่เลวร้ายที่สุดจากพัฒนาการนี้คือการที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจำนวน สี่สิบสี่ คนของพรรคก้าวไกลที่ลงนามในข้อเสนอแก้กฎหมายนี้ซึ่งรวมถึงอดีตหัวหน้าพรรคนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์อาจถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองตลอดชีวิตครับ
ครับก็เป็นข่าวจากไทยแล้วก็อีกข่าวหนึ่งที่เข้มข้นเช่นกันนะก็คือเรื่องของวงร็อกรัสเซียในประเทศไทยนะความคืบหน้าล่าสุดนะครับสมาชิกวงร็อกรัสเซียไบสองหรือว่าไบทูที่ทางการไทยควบคุมตัวไว้เมื่อเร็วๆนี้นะครับ
ครับ ข่าวอะไรครับ
ในข้อหากระทำผิดกฎหมายตรวจคนเข้าเมือง ตอนนี้เนี่ยได้รับอนุญาตให้เดินทางไปยังอิสราเอลแล้วนะครับหลังเกิดความกังวลว่า ถ้าทางการไทยเนี่ยปล่อยให้คนเหล่านี้เนี่ย ถูกส่งไปรัสเซียก็อาจจะเผชิญกับโทษอย่างหนักจากการที่มีคนที่วิพากษ์วิจารณ์เครมลินกรณีสงครามยูเครนคุณยมยุทธ
ครับ
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับวงดนตรีที่มีสมาชิกเจ็ดคนวงนี้เนี่ยถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจคนเข้าเมืองจับกุมตัวหลังทำการแสดงโดยบอกว่าคนเหล่านี้เนี่ยไม่มีใบอนุญาตทำงานก่อนที่ทั้งหมดจะถูกย้ายมาอยู่ที่การคุมขังที่กรุงเทพต่อจากนั้นนะครับกระทรวงการต่างประเทศรัสเซียกล่าวหาวงดนตรีนี้ว่าให้การสนับสนุนการก่อการร้ายและระบุว่าอิกอร์เบรตนิกนะครับ นักร้องนำของวงเป็นเจ้าหน้าที่ต่างชาติเพราะว่าออกมาให้ความเห็นเกี่ยวกับการทำสงครามของรัสเซียในยูเครนนะครับ หลังมีข่าวการจับกุมตัวของสมาชิกวงไบทู ก็ได้มีแถลงการณ์มากมายนะเกี่ยวกับเรื่องนี้ ซึ่งถูกนำมาโพสต์ทางสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆอย่างต่อเนื่อง โดยบางกลุ่มนั้นมองว่าการที่วงนี้ถูกทางการไทยจับกุมนั้นเป็นแรงกดดันจากภายนอกประเทศ มาฟังบางส่วนบางตอนของฟิลโรเบอร์สันจาก Human Rights Watch กันครับ
Well, I think the Thais uh, are very good at getting in the middle of these things, but they're also very good at uh, obtaining benefits from both sides. Uh, it's very curious that somehow uh, this band was identified as not having the proper uh, work permits.
ครับ ฟิลโรเบอร์สัน รองผู้อำนวย การ ของ Human Rights Watch กล่าวนะครับว่า
Uh, how did that happen?
ทางการ ไทยนั้นดำเนินการตัดสิน
You know, why of any, all the bands that play in various pubs in Phuket,
ใจได้ถูก ต้องแล้วในเรื่องนี้ที่อนุญาตให้ สมาชิกของวงดนตรีเดินทางไปอิสราเอลที่ทุกคนจะปลอดภัยกว่านะครับ
uh, was there this
โดยฟิลโรเบอร์สันก็ระบุในแถลงการณ์นะว่ารัฐบาลไทยนั้นทำถูกต้องแล้วที่ปฏิเสธการเรียกร้องของมอสโกที่ส่งตัวนักเคลื่อนไหวเหล่านี้เนี่ยกลับไปซึ่งเสี่ยงต่อการถูกข่มเหงรังแกนะครับหรืออาจจะเลวร้ายกว่านั้นก็ได้เขาบอกนะครับ รายงานข่าวระบุว่าสมาชิกเจ็ดคนของวงดนตรีนี้ประกอบด้วยผู้มีสัญชาติรัสเซียอิสราเอลและออสเตรเลีย เกือบไม่มีทางได้ไปอิสราเอลแล้วนะครับหลังจากแผนในครั้งนี้ตอนแรกที่จะกระทำการดังกล่าวนั้นถูกยกเลิกไปจนกระทั่งบอสนิกนักร้องนำของวงได้รับอนุญาตให้เดินทางไปเทลอาวีฟเมื่อต้นสัปดาห์นะครับก่อนที่วงจะโพสต์ข้อมูลทางแพลตฟอร์ม Telegram ยืนยันว่าสมาชิกทั้งหมดของวงนั้นเดินทางจากไทยไปอิสราเอลแล้วนะครับก่อนหน้านี้นะครับหลายฝ่ายกังวลว่าความสัมพันธ์อันใกล้ชิดระหว่างไทยกับรัสเซียอาจจะทำให้สมาชิกวงนี้ถูกเนรเทศไปรัสเซียหรือเบลารุสได้นะครับแต่รองศาสตราจารย์พันตำรวจโทดรกฤษณพงษ์ภูตระกูลอาจารย์คณะอาชญาวิทยาและการบริหารงานยุติธรรมมหาวิทยาลัยรังสิตบอกกับ วี โอ เอ นะครับว่ามาตรา สิบสาม ของพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการกระทำให้ผู้บุคคลสูญหายระบุไว้นะครับว่าเจ้าหน้าที่หรือทางการไทยไม่ได้รับอนุญาตให้ส่งตัวบุคคลใดหรือเนรเทศผู้ใดไปยังประเทศที่เชื่อว่าจะทำการละเมิดสิทธิมนุษยชนหรือศักดิ์ศรีของความเป็นคนนะครับนั่นก็เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับไทยเอาล่ะ ขยับไปนิดเดียวไปที่ไต้หวันคุณเยี่ยมยุทธเป็นการเลือกประธานสภาแล้วประธานสภาผู้นี้เนี่ยถูกมองว่าหนุนจีนด้วย
ครับ ใช่ครับ สมาชิกรัฐสภาไต้หวันลงมติในวันพฤหัสบดีเพื่อเลือกประธานสภาคนใหม่ ผลที่ออกมาก็คือว่าอดีตผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีจากพรรคฝ่ายค้านที่มีขนาดใหญ่ที่สุดที่ได้ลงตำแหน่งนี้ คือคนที่มีจุดยืนมองที่รัฐบาลมองว่าหนุนจีนตามการรายงานของรอยเตอร์ครับ ในการเลือกตั้งทั่วไปของไต้หวันเมื่อต้นเดือนมกราคมไล่ชิงเต๋อตัวแทนพรรคประชาธิปไตยก้าวหน้าหรือว่าพรรค ดี พี พี เป็นผู้คว้าชัยไปได้ครับแต่ว่าพรรคไม่สามารถกุมเสียงส่วนใหญ่ในสภาเอาไว้ได้ และในวันพฤหัสบดีผู้ที่ได้รับเลือกตั้งเป็นประธานสภาก็คือหานกัวหยูตัวแทนจากพรรคก๊กมินตั๋งซึ่งพ่ายแพ้ในการเลือกตั้งชิงตำแหน่งประธานาธิบดีเมื่อปี สองพันยี่สิบ จากไช่อิงเหวิน ภายใต้ระบบของไต้หวันประธานสภาก็คือผู้ที่ทำหน้าที่แต่งตั้งนายกรัฐมนตรีแต่เพราะว่าไม่มีพรรคใดสามารถกุมเสียงข้างมากในสภาได้พรรค ดี พี พี และพรรคก๊กมินตั๋งจึงต้องทำงานร่วมกันเพื่อให้ทำงานด้านนิติบัญญัติสามารถเดินหน้าต่อไปได้นะครับ โดยหน้าที่สำคัญหน้าที่หนึ่งของประธานสภาไต้หวันก็คือการเป็นเจ้าภาพต้อนรับตัวแทนรัฐบาลประเทศต่างๆที่มาเยือนเกาะที่ปกครองตนเองแห่งนี้อย่างเช่นกรณีการเยือนของแนนซี เพโลซีอดีตประธานสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐที่มาเยือนไต้หวันเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ในระหว่างการหาเสียงเลือกตั้งประธานาธิบดีปีนี้ไล่ชิงเต๋อเคยกล่าวไว้ว่าหานกัวหยูจะเป็นผู้นำนายกเทศมนตรีที่สังกัดพรรคก๊กมินตั๋ง ไปเยือนจีนและพบกับเจ้าหน้าที่รัฐบาลจีนแผ่นดินใหญ่ถ้าหากเขาได้รับเลือกเป็นประธานสภาขณะที่พรรค ดี พี พี ออกโฆษณาที่กล่าวว่ากล่าวหาหานนะครับว่าเป็นพวกสนับสนุนจีนโดยภายหลังได้รับเลือกดำรงตำแหน่งนี้หานบอกกับผู้สื่อข่าวที่สอบถามเรื่องแผนเดินทางไปเยือนจีนว่าที่ประธานาธิบดีไลที่จะเข้ารับตำแหน่งเป็นทางการในวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมไม่ควรกังวลใจในเรื่องนี้จนเกินไปแต่ก็ไม่ตอบคำถามว่าจะมีแผนไปจีนหรือเปล่านะครับ รายงานข่าวระบุว่าหานเคยเดินทางเยือนสำนักงานประสาน งานของรัฐบาลกรุงปักกิ่งที่ฮ่องกงเมื่อปี สองพันสิบเก้า ก่อนที่จะประกาศแผนลงชิงตำแหน่งประธานาธิบดีและเคยเยือนจีนแผ่นดินใหญ่ในปีเดียวกันทั้งยังได้พบกับเจ้าหน้าที่อาวุโสรัฐบาลปักกิ่งพร้อมย้ำว่าตนยึดมั่นในจุดยืนที่ว่าไต้หวันและจีนนั้นต่างเป็นส่วนหนึ่งของจีนเดียวเสมอ ขณะเดียวกันที่ภายนอกรัฐสภาไต้หวันมีผู้ประท้วงกลุ่มเล็กๆมาร่วมชุมนุมเพื่อคัดค้านการเลือกหานเป็นประธานสภาคนใหม่ครับคุณรัฐพล
ครับขอบคุณมากครับคุณเยี่ยมยุทธนั่นก็เป็นข่าวนะครับที่เกี่ยวข้องกับเอเชียนะครับสามารถเข้าไปฟังและอ่านนะข่าวของเราได้ที่เว็บไซต์
ครับ
วี โอ เอ ไทย ดอท คอม ตอนนี้นะครับถ้าใครฟังอยู่และอยากเห็นภาพนะครับก็มาดู live stream ได้ที่ Facebook และ YouTube VOA Thai นะครับ แล้วก็สามารถที่จะกด subscribe แล้วก็ follow เรานะครับติดตามเราทางช่องทาง X และ Instagram รวมทั้ง Spotify VOA Thai ด้วยครับ ครับมาถึงช่วงท้ายรายการวันนี้นะครับเอาข่าวเศรษฐกิจมาท้ายรายการมาดูความเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นที่นครนิวยอร์กกันนะครับรู้สึกว่าจะเป็นสัญญาณเชิงบวกนะครับดัชนีสำคัญสำคัญนะครับอย่างเช่นดาวโจนส์
ครับ
เอส แอนด์ พี NASDAQ นั้นบวกแรงนะครับโดยดาวโจนส์บวก สามร้อยหกสิบเก้าจุดห้าสี่ จุดมาอยู่ที่ สามหมื่นแปดพัน ห้าร้อยสิบเก้าจุดแปดสี่ เอส แอนด์ พี บวก หกสิบจุดห้าสี่ จุดมาอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยหกจุดหนึ่งเก้า NASDAQ เพิ่มขึ้น หนึ่งพันเก้าร้อย ขอโทษครับ เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดหกสาม จุดมาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยหกสิบเอ็ดจุดหกสี่ นะครับ ราคาทองคำเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาอยู่ที่ สองพันเจ็ดสิบเอ็ด ดอลลาร์และหกสิบ เซนต์ต่อออนซ์ ขณะที่ หนึ่ง ดอลลาร์แลกได้ สามสิบห้า บาทกับอีก สามสิบสอง สตางค์นะครับ เอาล่ะ เราเล่น TikTok กันนะฮะก่อนเข้ารายการพยายามหาเพลงบางเพลงหาไม่เจอของคุณเยี่ยมยุทธ
ครับ
ก็เลยไป search ข่าว ปรากฏว่าค่ายเพลงยักษ์ใหญ่นะครับ Universal Music Group หรือว่า ยู เอ็ม จี ซึ่งมีศิลปินในสังกัดมากมาย เช่น Taylor Swift Bad Bunny นะครับ และ Drake กล่าวนะว่าจะไม่อนุญาตให้งานเพลงที่อยู่ในค่ายเนี่ยปรากฏอยู่บนแพลตฟอร์ม TikTok คุณผู้ชม ข่าวนี้นะครับเกิดขึ้นหลังจากที่สัญญาการใช้เพลงของ ยู เอ็ม จี บน TikTok หมดอายุลงเมื่อวันพุธ และการเจรจาเรื่องค่าตอบแทนนั้นก็ไม่บังเกิดผลนะครับ ก็เลยเป็นเหตุให้ไม่สามารถหาเพลงบางเพลงเจอ แต่ว่าผู้เชี่ยวชาญในวงการเพลงนะครับ ที่ เอ พี เขาไปสัมภาษณ์มาเนี่ย อย่างเช่นอดีต กรรมการผู้จัดการใหญ่นะครับของค่าย Virgin อี เอ็ม ไอ Records ก็บอกว่า น่าจะไม่เกิดขึ้นยาวในที่สุดเนี่ยน่าจะหาข้อสรุปได้เพราะว่าทั้งสองฝ่ายน่าจะได้ประโยชน์ด้วยซ้ำถ้าสามารถหาข้อตกลงกันได้นะครับ
ครับ
นั่นก็เป็นเรื่องราวข่าวสารที่เรานำมาฝากกันวันนี้นะครับ จบที่วงการเพลงและโซเชียลมีเดียนะครับ ผมและคุณเยี่ยมยุทธต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ